Follow Mee ใน อี พี นี้ครับ เราเริ่มต้นกันที่สนามบินมิวนิกเลยจ้า บินลัดฟ้าจากเมืองไทยด้วยการบินไทยนะครับ แล้วก็วันนี้จะพาเดินทางโดยรถไฟจากสนามบินมิวนิกเข้าไปที่เมืองอินสบรูค
การผจญภัยแรกเริ่มขึ้นแล้วครับ เราต้องหาอะไรนะ Sbahn หาอะไรที่เขียวๆ ลงข้างล่างลงล่าง ตอนนี้อยู่ใน terminal หนึ่งนะครับ ถ้ามาทีสองก็ต้องเดินมาทีหนึ่งนะจ๊ะ
ตั๋วรถไฟเขาขายอยู่ด้านบนนะครับ ซื้อเสร็จ valid ตั๋วนะครับกับเครื่องแล้วก็เดินเข้าข้างในได้เลยครับ แต่ทริปนี้เราใช้ Rail Pass นะครับ ก็สามารถเดินทางได้โดยการที่โหลดแอป แล้วก็ valid ออนไลน์มาได้เลย มันอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะ แต่ว่าซื้อความสะดวกนะครับ ก็ Rail Pass ยาวๆไปเลยครับ เจ็ด วัน คราวนี้ผมเลือกใช้ Global Pass นะครับ ก็คือไปได้ทุกประเทศเลย นั่ง Sbahn ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถึงแล้วจ้าสถานีกลางมิวนิก
ตอนนี้อยู่ที่ Munich Central Station นะครับ หรือ Munich Hauptbahnhof München Hauptbahnhof นั่นเองครับ มีหมาตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง พยายามมีส่วนร่วมตลอด เรารอรถไฟอยู่นะครับ ชั้นสิบสองนะ รถ Euro City ไปโบโลญญาครับ แต่ว่าเราจะไปลงแค่อินสบรูคนะครับ สถานีใหญ่มาก เราจะเจอกับรถไฟหน้าตาอย่างนี้อีกหลายวันนะครับ รถ Railjet ของออสเตรีย แล้วเราก็จะนั่งชั้นที่ชื่อว่า Economy รู้ไหมนะเดินนำริ้วไปเนี่ย ซี ดี อี ใช่ ดูตามรถไฟครับของที่นี่ อันเนี้ยครึ่งบ่ายถึงค่ำ อันนี้คือครึ่งเช้า แล้วก็ต้องดูว่าของเราอ่ะ เก้าสามสี่ Euro City รถยาวครับ ห้าคัน หกคัน สบายๆมาแล้วจ้ารถ Euro City ของเรานะครับ รถออสเตรียครับ Obb อันนี้ชั้นหนึ่งเป็นห้องๆนะ ชั้นหนึ่งจะเป็นห้องๆแบบนี้ แล้วก็มีรถเสบียงมาด้วย อันนี้คือชั้นสองแล้ว
เราขึ้นได้เลยปะ
น่าจะแหละ
มี
ใช่ ใช่
quiet zone ไหม
ไม่มีมั้ง
กูกูจะได้ไม่ขึ้น
ไม่มีมั้ง ไม่น่ามี
กูกูไม่สมควรจะไปอยู่ตรงนั้น
ไปอินสบรูคกัน เปิดเองครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในรถไฟยูโรซิตี้ชั้นสองนะครับ มีที่เก็บกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะ
อ้าวเจ๊ปิดกล้อง เจ๊ไม่ได้ เจ๊ไม่ได้เปิดกล้อง ไม่ไม่กล้องมือถืออะ
ข้างหลังเป็นที่เก็บจักรยาน
Bereich. Für weitere Informationen und Hilfestellungen steht Ihnen das Betreuerteam jederzeit gerne zur Verfügung.
เยอรมันนี่ ศูนย์รวมรถไฟสารพัดชาติเลยนะครับ
Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise.
อย่างคันนี้ก็รถ Austria
Und nochmals die Information, in Deutschland besteht die Verpflichtung im Fernverkehr zum Tragen einer F F P zwei Maske.
สีขาว สีฟ้าฟ้า ขาวๆนั่นรถของเช็กนะครับ แล้วก็สี แดงๆนั่นก็รถ ของเยอรมันเอง
Keine Gültigkeit, Sie haben die Möglichkeit, am Ostbahnhof auf den Nahverkehr umzusteigen. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome here on board of the D B Ö B B Eurocity on the way to Bologna Centrale. Our next travel stops München Ost, Rosenheim and Kufstein.
ขึ้นรถไฟในยุโรปไม่เลือกตู้ให้ถูกนะครับ เพราะว่าเขามีตู้ที่เป็น quiet car ก็คือนั่งเงียบๆนะครับ ห้ามส่งเสียงนะครับ แล้วก็ตู้ปกติรวมถึงมีตู้ Family ด้วย ซึ่งใครนั่งตู้ Family นี่ก็ทำใจนิดนึงนะ จะมีน้องๆหนูๆวิ่งเล่นกันให้เจียวจ้าวทั้งตู้เลย อันนี้ก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเขานะครับ เราเลือกตู้นั่งได้เอง เปิดตัวรอเลยเจ้าหน้าที่มาแล้ว จับให้ดูว่ารถเขาวิ่งเร็วแค่ไหนนะครับ อันนี้คือ รถไฟธรรมดา รถด่วนธรรมดาที่ไม่ใช่ high speed นะครับ
เริ่มอยากได้หมวกบ้างแล้วอะ
ก็วิ่งอยู่ประมาณ ร้อยสามห้าร้อยสี่สิบ
นักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
นี่เขาก็เดินตรวจตั๋วนะครับ ด้วยมือถือหนึ่งเครื่อง สแกนกิ๊บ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 อย่างง่ายๆ
ประมาณเท่าไหร่อะที่มันตัดไปอะ
อะไรนะ
ประมาณเท่าไหร่ที่มันตัดไป
Railjet Express
วิ่งออกนอกเมืองนะครับ วิวเริ่มสวยแล้วนะครับ เป็นทุ่งหญ้าแล้วสักพักหนึ่งก็จะเป็น ภูเขาสับทุ่งหญ้าด้วยแหละ ไม่รู้ว่าชอบเหมือนกันไหมนะครับ แต่ผมว่าวิวรถไฟออสเตรียนี่ก็สวยไม่แพ้รถไฟสวิสเลยนะครับ
D B Kufstein.
มีกาแฟมาขายมึง
Kufstein. Ausstieg in
คูฟแทนครับกำลังจะข้ามแดนไปออสเตรียแล้วจากสถานีนี้นะจ๊ะ สวยจัง เดินทางจากมิวนิกมาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาถึงแล้วจ้าเมืองอินสบรูค อยู่อินสบรูคแล้วครับ มีหมีตัวไอหมาตัวหนึ่งเกาะหลังอยู่เนี่ย เหม็นมีภูเขาอยู่หน้าบ้าน สวยอะเมืองนี้ชอบจัง แล้วเราก็มาถึงครับ เมืองอินสบรูคแห่งออสเตรียนั่นเอง วันนี้นอกแผนด้วยความที่เรามาได้เร็วก็เลย มาเดินเมืองเก่าก่อน แล้วค่อยไปนั่งรถไฟเล่น ตึกแบบโบราณโบราณ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปที่หนึ่งคือ Golden Roof หรือบ้านหลังคาทองคำ
ไป
สวัสดีจ้า ที่นี่อินสบรูค สวยตาแตกแล้ว วิว ใช่ครับ สวยตาแตกจริงๆ แต่ว่าต้องเดินให้ถึงหลังเมืองนะ มาถึงริมฝั่งแม่น้ำเลย นี่เลยจ้าพี่หมีเลยเก็บภาพมาฝากนะครับ วิวที่เป็นโปสการ์ดก็เก็บมานะครับ ก่อนจบกันไปนะครับ พี่หมีฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ช่อง Follow Mee แล้วก็เพจ Railway Angel ด้วยนะ